I'ma break your neck.
I'm about to take what's mine. I think it's about fucking time. I think it's about fucking time. Yeah, it's your boy Shits. Let's go. two A M sipping on some Hennessy. Cruising down Rodeo on my two C. I spent a couple racks on some dope shit. I got them boys lit and that's just what it is.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณ Back Channel สวัสดีคุณต้อมด้วยครับ สวัสดีกันแต่เช้านะวันนี้ <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปลี่ยนเกม stream ไปเรื่อยๆครับ พอดีผมเล่นเกมนี้อย่างหนักหน่วงนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวจะเอาขึ้นมา stream ซะหน่อย Diablo สี่ มาแล้วกับภาคเสริม Vessel of Hatred หรือว่าเดี๋ยวนี้เขาชอบเรียกกันว่า ดี แอล ซี ใช่ไหม เมื่อก่อนจะใช้คำว่า Expansion Pack เดี๋ยวนี้ก็เรียกกันเป็น ดี แอล ซี แทน เข้าเรื่องเลยแล้วกัน จะได้ไม่ช้านะครับ ก่อนที่จะเล่นจะฟาร์มไปยาวๆ <coughs> ดี แอล ซี ที่เข้ามาใหม่ก็จะมีแผนที่ใหม่ ชื่อเมืองนาฮันตู ก็ต่อมาจากฝั่งเคจิสถาน ลงมาทางด้านล่าง แมปตามนี้เลย มีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ หก ส่วน สี่ ห้า หก นะครับ หก ส่วนหลักๆ เนี่ย หก เจ็ด ส่วนแหละ ประมาณนี้ราวๆนี้สำหรับใครที่ซื้อ ดี แอล ซี หรือซื้อภาคเสริม คุณก็จะมี quest หลักกับ quest รองให้ทำเหมือนเดิม เลเวล cap level จาก ห้าสิบ อืม ดูเลเวลตัวละครตรงไหนวะไอ้ห่าดูไม่ได้เว้ย อยู่ไหนวะอ๋อนี่ level cap เดิมจาก ห้าสิบ เปลี่ยนมาเป็น หกสิบ นั่นหมายความว่าคุณจะมีแต้ม skill point เอาไว้ใช้เพิ่มขึ้น ค่าพลังของภาคนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปพวก item power ต่างๆ ตอนนี้ item power สูงสุดจะอยู่ที่ แปดร้อย จะไม่ได้เป็น เก้าร้อยห้าสิบ เหมือนซีซั่นก่อนแล้ว ซีซั่นนี้ค่า item power เต็มอยู่ที่ แปดร้อย แล้วก็จะไม่มี Sacred ไม่มี จะไม่มี Sacred Item มาแล้ว จะกลายเป็น Ancestral Item ไปเลย ซึ่ง Ancestral Item เวลามัน drop มันจะการันตี Great Effect ให้ หรือว่าการันตีดาวให้ หนึ่ง ดาวเป็นอย่างต่ำทุกครั้งที่มัน drop แล้วมีจุดไหนอีก ตัว Armor หรือว่าตัวเกราะเราไม่ต้องทำเป็น เก้าพัน กว่าเหมือนซีซั่นห้าแล้วซีซั่นหกจะลด cap มาลดลงเหลือแค่ หนึ่งพัน คือทำแค่ หนึ่งพัน ก็เต็มแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัว stat ที่ได้จากพวกเกราะจากพวกไอเทมต่างๆ มันก็ลดลงมาเยอะมาก ใครที่เล่นช่วงแรกๆ คุณอาจจะได้ armor แค่ประมาณ ร้อย สองร้อย อะไรอย่างนี้เอง แล้วก็ไอ้พวก Attack Power ก็จะหายไปค่อนข้างเยอะ จะเหลืออยู่แค่สักประมาณ สองสามร้อย ทำได้สูงสุดใครทำได้แตะหมื่นกว่าก็ถือว่า Item Power ก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วแหละสำหรับซีซั่นนี้กับภาคนี้ ก็มีการปรับลดตัวเลขลงมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการปรับลดตัวเลขเราลงมา มันก็ปรับเลือดบอส ปรับอะไรยังไงของบอสตามลงมาด้วย คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบประมวลผล คือตัวเลขเยอะเกินไปอาจจะดึงการประมวลผลเยอะหรือยังไงก็อย่างที่เรารู้ๆนะครับ พวกนี้เนี่ยตัวเลขหลักหนึ่งมันก็คือคิดเป็นหน่วยไบต์เป็นหน่วยบิต เป็นหน่วยไบต์นั่นแหละ พอมันปรับตัวลดตัวเลขลงมาปุ๊บ มันก็กินความจุน้อยลง ก็น่าจะเกี่ยวข้องด้วยสำหรับการเก็บเลเวลในซีซั่นนี้ทำแค่ quest หลักๆ ทำ quest หลักกับ quest รองของมันเนี่ย คือ quest ซีซั่นกับไอตัว quest ที่เป็นของภาคเสริมนะทำครบคุณก็จะเลเวลหกสิบได้ไม่ยากแล้ว เท่ากับว่าช่วงแรก ถ้าใครจะฟาร์ม ใครอยากจะเลเวลไวๆ คุณก็เน้นแค่ทำ quest อันนี้ผมพูดถึงคนที่ซื้อภาคเสริม ใครที่ไม่ได้ซื้อภาคเสริมเราเล่นซีซั่นคุณก็อาจจะต้องไปฟาร์มอีกแบบหนึ่งไปฟาร์มกันคนละแบบ ใครที่ไม่ได้ซื้อซีซั่นคุณก็อาจจะต้องไปลง Helltide นะครับ ไปลง Helltide ไปทำนู่นนั่นนี่ตามเดิม <coughs> แต่ถ้าใครที่ซื้อภาคเสริมก็นั่นแหละ คุณก็เล่นตามโหมดเนื้อเรื่องมัน ก็จะเลเวล หกสิบ ได้ไม่ยาก แล้วอาชีพใหม่ที่เข้ามาก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ เขาตั้งใจทำมาเพื่อให้คุณซื้อภาคเสริมจริงๆแหละ เพราะว่ามันแรงกว่าอาชีพอื่น สามารถเลเวลขึ้นได้ง่าย บิวได้ง่าย แล้วก็ ผ่านความยากระดับต่างๆได้ง่าย ก็เดี๋ยวจะพยายามแนะนำระบบก่อนนะครับในช่วงแรก ก่อนที่จะไปฟาร์มไปทำอะไรยังไงอย่างอื่น ระบบความยากแบบใหม่จะไม่ได้แบ่งเป็น World Tier หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าจะใช้เป็น normal hard expert penitent แล้วก็ torment ทั้งหมด สี่ ระดับ เป็น torment หนึ่ง สอง สาม สี่ ของที่มันจะ drop คือพูดง่ายๆของ end game ที่มันจะ drop จริงๆ ก็คือเริ่มตั้งแต่ torment หนึ่ง ไปจนถึง torment สี่ วิธีการผ่านวิธีการเล่นเล่นเริ่มแรกถ้าใครเป็นมือใหม่ก็แนะนำให้เล่นโหมด normal แต่ว่าถ้าใครที่เคยเล่นมาแล้วพอรู้ระบบคุณก็เริ่มต้นที่ hard ได้ พอเล่นโหมด hard ไปจนถึง เลเวลสักประมาณ สี่สิบ คุณไปเข้าไอตัว The Pit The Pit ที่ map เนี่ยที่เมืองเซริกาเหมือนเดิม ไปเข้า The Pit ที่เมืองเซริกาแล้วก็ไปผ่านความยาก ชั้น ยี่สิบ มันจะปลดไอตัว Expert ตัวนี้มาให้ เอ๊ะโทษทีไม่ใช่สิ ตัว Expert กับตัว Penitent เหมือนมันจะปลดตอนคุณเลเวล หกสิบ มั้ง อันเนี้ยผมต้องขออภัยนะครับ พอดีผมจำไม่ได้เพราะว่าผมเล่นผ่านมาไวมาก แต่บอกตรงๆเลยว่า สี่ เลเวลขั้นต้นนี้คุณไม่ต้องแช่มันนานครับ พอคุณปลด Expert ได้เนี่ยคุณไปลงไอตัว The Pit แล้วผ่านเลเวลผ่านชั้น ยี่สิบ ของ The Pit ให้ได้ พอผ่านชั้น ยี่สิบ ของ The Pit มันจะปลด Torment หนึ่งแล้ว แล้วถ้าคุณสามารถผ่านชั้น ยี่สิบ ของ The Pit ได้ นั่นหมายความว่าคุณสามารถมาฟาร์ม คุณสามารถมาเล่นความยากใน Torment หนึ่ง ได้สบายๆเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมก็ทำมาเรียบร้อยแล้ว อย่าไปเสียเวลาอยู่ Penitent อย่าไปเสียเวลาอยู่ใน สี่ ขั้นต้นนี้นานมาก เพราะว่า สี่ ขั้นต้นนี้มันยังไม่ได้ให้ของ End Game เลย ของ End Game มันจะเริ่มมาตั้งแต่ตัว Torment หนึ่ง ขึ้นมานะครับ ก็พยายามเล่นพยายามผ่าน แล้วก็เข้ามาเล่นในโหมดความยาก Torment หนึ่ง ให้ไว ระบบหลักๆที่เหมือนเดิมและเปลี่ยนไปเหมือนเดิมก็คือ ตัว Infernal Horde ตัวนี้เหมือนเดิมเลย เข้าไปเพื่อจะไปเอาไอ้ตัว Obol โทษที พูดผิดอีกแล้วนะครับ Infernal Horde นี่คือเหมือนเดิมเข้าไปเพื่อจะไปเอาตัวของเอาไอเทมมาตีมาทำ Master Working หรือว่ามาตีบวกนั่นเอง ตอนนี้ระบบตีบวกในซีซั่นหก จะใช้ของอยู่แค่อย่างเดียวคือตัว Obducite จะไม่ได้แบ่งเป็น Obducite แบ่งเป็นอะไรอ่ะอีก สองสาม อย่างพอดีผมจำชื่อไม่ได้เหมือนซีซั่นก่อน แต่ว่าจะใช้ตัว Obducite อย่างเดียว ก็สะดวกขึ้นนะครับ คุณจะลงไอตัว Infernal Horde อันไหนก็ได้แล้วก็ความยากมันจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับไอเทมสักเท่าไหร่แล้ว แต่ว่าความยากมันจะขึ้นอยู่กับ ใช้คำว่า World Tier ตัวนี้แล้วกัน ผมยังใช้คำว่า World Tier เหมือนเดิมเพื่อให้มันเข้าใจตรงกันนะครับ ก็คือความยากพวกเนี้ยเวลาคุณไปลง ไม่ว่าจะลง Nightmare ลง The Pit ลงเอ่อ The Pit ไม่เกี่ยว ลง Nightmare ลง Infernal Horde ความยากจะขึ้นอยู่กับ ตัวระดับความยากของเกมที่คุณเลือก หรือว่าระดับ World Tier ที่คุณเลือก รวมไปถึง monster ในแผนที่ด้วย ตอนนี้ monster ในแผนที่จะไม่ขึ้นเลเวลให้คุณดูแล้ว เลเวลมันจะอิงกับเลเวลตัวละครเราและอิงกับความยากของ World Tier ที่คุณเลือก นะครับเนี่ยตัว Nightmare Nightmare Dungeon คุณก็ไม่ต้องไป craft ตามเลเวลตามชั้น Nightmare Dungeon เหมือนซีซั่นก่อนละ คืออันไหนก็ใช้ได้หมดเหมือนกัน อย่างที่แจ้งไปว่ามันขึ้นอยู่กับความยากของ World Tier ที่คุณเลือก นะครับ ตัว Nightmare Dungeon สิ่งที่เปลี่ยนไป ซีซั่นก่อนๆ ภาคก่อนๆ เวลาคุณลง Nightmare Dungeon คุณลงไปเพื่อที่คุณจะไปอัปเดตตัว Glyph แต่ว่าซีซั่นนี้ Nightmare Dungeon คุณลงไปแล้ว มันจะให้แค่ไอเทมกับให้ไอตัวหินตีบวกให้ไอตัว Obducite มา คุณก็เลือกได้ว่าคุณจะเอาหินตีบวกจากการลง Nightmare Dungeon หรือว่าลง Infernal Horde แต่เท่าที่ผมเล่นมาผมสังเกตว่าลง Infernal Horde จะได้ไอตัว Obducite หรือว่าได้ตัวหินตีบวกเยอะกว่าลงตัว Nightmare ก็ลองเล่นดูแล้วกัน อีกอันหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาไอตัว Tribute ต่างๆ ตัว Tribute ตัวนี้จะเอาไว้ลงดันใหม่ในภาคเสริม ซึ่งอนุมานเอาว่าใครที่ไม่ได้เล่นภาคเสริมก็น่าจะลงไม่ได้วิธีการลงต้องไปที่เมืองคูรัสบาซ่า สวัสดีครับคุณบีบี เกมมันก็โหลดช้าๆหน่อยนะครับ บางทีผมเล่นเองนี่ก็มีค้างๆอยู่พอสมควร ก็เลยไม่ค่อยจะได้เอาเกมนี้ขึ้นมา เล่นตอน stream สักเท่าไหร่ คือหนึ่งแม่งแดกทรัพยากรเครื่องเยอะ สองเหมือนเซิร์ฟเวอร์มันคนมันเล่นเยอะหรือยังไงไม่รู้ว่าเหมือนเซิร์ฟเวอร์มันไม่เสถียรบางทีเล่นๆแล้วมันชอบค้างเกมมันชอบ crash อ่ะ เนี่ย กระตุกไปกระตุกมา